ถามกันมาเยอะมากว่าที่โรงงานเราใช้ปลาอะไรผลิตกันนะคะ บอกเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ปลาทูตัวใหญ่ๆ แบบนี้เลยค่ะ จริงๆ นะคะ เราคัดคุณภาพมากๆ ค่ะ ได้มาแล้วเราก็มาตัดหัวนะคะ ควักไส้ออกอย่างนี้เลยนะคะ ทำกันตัวต่อตัวเลยค่ะ ขออภัยที่ไม่ได้ใช้ถุงมือนะคะ เพราะว่ามันไม่สะดวกจริงๆ ค่ะ ทีมงานบอกว่าถ้าใส่ถุงมือแล้วมันแบบล้างไส้ล้างอะไรได้ไม่สะอาดเนาะ แต่เราล้างมือกันเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน อีกเหตุผลหนึ่งที่พนักงานบอกนะคะว่าใส่ถุงมือไม่ได้ เพราะว่าพอเวลาเราดึงช่วงไส้อะค่ะ แล้วก็ช่วงก้างปลาที่ติดระหว่างข้างสองทางนี้นะคะ เขาจะทิ่มถุงมือค่ะ ทำให้ถุงมือขาด แล้วน้ำก็ทะลุเข้าไปในถุงมืออยู่ดีค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยตัดสินใจไม่ใส่ถุงมือนะคะ อันนี้ให้ดูนะคะ เมื่อกี้เราล้างน้ำหนึ่งไปแล้วนะคะ ล้างทีละตัวทีละตัว ควักไส้ล้างไส้ในท้องปลาทีละตัวเหมือนกับที่เราทำกินเองในบ้านแบบนี้เลยค่ะ มาน้ำหนึ่ง น้ำสอง น้ำสามนะคะ ให้สังเกตน้ำสามนี้คือจะใสขึ้นมากเลยค่ะ แล้วก็ปลาก็จะขาววิ้งสะอาดนะคะ เราใช้ปลาตัวใหญ่ๆ แบบนี้เลยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเชื่อเถอะว่าเราให้คุณภาพกับลูกค้าจริงๆ ค่ะ เพราะฉะนั้นราคานี่คือแบบสมเหตุสมผลมากจริงๆ ค่ะทุกคน